ค่ะวันนี้นะคะจะมารับคำท้า เอ่อ Mom Squishy Tag นะคะ ก็จะจดไว้ในนี้นะคะ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ถือไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคือ เอ่อเครื่องนี้ก็ถ่ายแล้วก็ดูแท็กจากเครื่องนี้นะคะ แล้วคำท้ามาจาก Channel หญิงปอย Lovely Squishy นะคะ ก็เอ่อ กติกานะคะก็คือไม่มีชิ้นไหนนะคะ ให้กัดสิบวินะคะ โอเค ไปดูกันเลย ข้อแรกนะคะ Squishy ที่อยากให้แม่นะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นเอ่อเค้กใช่ไหม ใช่เค้กเอ้ยงงอะเป็นเค้กของ Cafe ดี เอ็น นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะ นี่ slow ด้วยนะคะ เพราะว่าแบบ ให้เป็นขนมแล้วก็ชมพูสตรอเบอรี่ก็อร่อยดีนะคะ แม่ก็ชอบกินเค้กเหมือนกันนะคะ แท็กนะ มีลายเส้นนะคะ คือแบบแม่ชอบกินเค้กนะคะ แล้วก็เลยให้แม่ของขวัญนะคะ แล้วคือแบบส่วนใหญ่ชิ้นอื่นๆ ก็แบบไม่รู้จะให้อะไรนะคะ นี่นะคะก็น่ารักมากก็เป็นสีชมพูหวานแหววเลย ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะสกุชชี่ที่เหมาะกับวันแม่นะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็น heart เอ่อ heart donut เป็นพัฟ ใช่ไหมของพัฟ ของลิปตันนะคะ แต่ว่ามันเขียนว่าพัฟอะไม่รู้อะ Sweet Collection Puff Sweet Collection นะคะ คือหัวใจนะคะสื่อถึงความรักนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพู เป็นความรักวันแม่นะคะ อืม ประมาณนั้น สายยืดได้ด้วยนะคะ นี่แต่ข้างบนจะแข็งๆ แต่ข้างล่างจะนิ่มๆนะ ความรักที่มีต่อแม่นะคะ คือแพ็กเกจมันน่ารักมาก นี่ ค่ะ ข้อต่อไป ข้อที่สามนะคะสกุชชี่ที่มีสีชมพูนะคะ ก็ขอเลือกเป็นตัวนี้เลยเป็นแมวน้ำของพูนิมารุนะคะ เป็นไซส์มินินะคะ นี่เลย กลิ่นนี้แบบหอมสตรอเบอรี่มากกลิ่นคือแบบกลิ่นชุ้งออกมาแบบอ๋อ สลบเลยนะคะ นี่ค่ะก็สีชมพูทั้งตัวเลยนะ ก็นี่อันนี้ก็สีชมพูนี้เป็นสีชมพูเข้มนะคะ slow ด้วยไว้ตายแล้วมัน slow นะคะ ดูหน้าตาของมันสิ ค่ะ ก็ข้อที่สี่นะคะนำคำว่าแม่มาเป็นสกุชชี่นะคะ โอเค ตัว M นะคะจะเป็น มินิ เอ่อ มินิปลาทากินะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรนะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นของญี่ปุ่นนะคะตอนนี้นะสายยืดได้นะคะ เป็นเอ่อสติกเกอร์นะคะ <coughs> ตัว O นี่ก็ เป็น เอ่อ ออนเซ็นวันนะคะ อุ้ย slow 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 เชโย slow อยู่นะคะ นี่เป็นออนเซนบันนะ เป็นหน้าสีนะคะ เป็นหน้าสีชมพู ตัวนี้คือเป็นสควิชชี่ที่แบบได้ตอนสะสมแรกๆเลยนะ หลายคนคงอาจจะไม่ได้เห็นนะคะ ไม่เคยเห็นเนาะ โอเคค่ะ ตัว M นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่ มันคือ Master Garden เป็น แมวน้ำของ Master Garden นะคะ แต่ว่านี้เป็นของก๊อฟนะคะ ก็ได้มั้ง Master Garden เนาะ โอเค นี่นะคะ น่ารักมาก ball chain เป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่มีสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ โอ้ยคือมันแบบแพ็กเกจมันปิดไม่ได้ แล้วมันมีสติกเกอร์อยู่ด้วยไง ก็เลยแบบเปลี่ยนแพ็กเกจไม่ได้ นี่นะคะเดี๋ยวแกะออกมาเลยนะ เพราะแพ็กเกจมันปิดไม่ได้ นี่ กลิ่นหอมแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ ชบชบ เฮ้ยน่ารัก แต่คือไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่เนาะตัวนี้นะคะ แต่คนอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะ พอตัวที่ออกกล้องบ่อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นแบบ พวก เค้กของที่แบบได้มาใหม่ก็จะเหินค่ะ แล้วก็เอาออกกล้อง พวกคิตตี้โดนัท พวกอะไรแบบเนี้ย ก็จะออกกล้องบ่อยนะคะ น่ารักอะเออ บีบฟินเนี่ย บีบนานมาก คือบีบเพลินเลยนะคะเนี่ย ค่ะ เรามาถึงณจุดจุดนี้แล้วนะคะ ก็คือเวลาท้าตอนเอง เย่ขอท้าต่อนะคะ Channel เอ่อ พรวูดดี้นะคะ Channel ทุกคนที่อยากทำเลยนะคะ ก็ ใครทำแล้วคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วยกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ แต่ต้องทำนะคะ ถ้าแบบให้มาแบบบอกว่าทำแล้วแต่ไม่ได้ทำจริงๆก็ ไม่ดีนะคะ วันแม่แล้วนะคะ ก็คืออันนี้เลยมาหนึ่งวันรีบมาอัดตอนกลางคืนเลยนะคะ ก็คือวันแม่วันศุกร์ใช่ไหมรีบมาอัดวันเสาร์ค่ะ ถึงมันจะเลยเป็นนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ